สู้ฟุดค่ะ
อ๋อละครใบ้
องค์น้องอ่ะ
ที่สาม
ซุปร้อนๆมาแล้วค่ะกินแล้วจะได้สุขภาพดีๆนะ อ้าวทำไมทำอย่างนี้อ่ะเรื่องหน้าก็อย่าแดกมันเลยแล้วกัน ไหนเลยอ่ะโอ้โหไม่ไหวไม่ไหวค่ะ
หวังอยู่ ยังหวังใหญ่ไว้อย่างจะไม่ให้ใครมาเก่งเก่งกับตัวเสือ หาแหล่งแข่งไอ้แก๊งไม่คุ้มแข่งไอ้แก๊งกลุ่มอำนาจและกระทืบคู่แข่ง รู้เปล่า ว่าใครใหญ่ไม่ใครอยากมองหน้าเดี๋ยวตายใจมานะข้าคุ้มครองแก่ตัวเองนักเลงอย่างนี้ไม่ดีเลยไม่อยากจะเจออย่างนี้ครับทนไม่ไหว กันไปกันมาก็มีปัญหารักกัน สู้ รักกันคงจะดีเมื่อมีความรักเมื่อมาถึง รักทำให้ตัวเป็นใหญ่จะทำยังไงกัน ดี ชีวิตวุ่นวายมากมายเต็มที่ไม่เคยจะดีอุ๊ยตายแม่จ๋า ไม่เคยจะกลัวเข้ามาเลยเข้ามา หา อาย ไม่ใช่กระทิงไม่ใช่วัวใช่ควาย แต่เอาไว้จงระวังให้ดี เกิดมาเป็นตาสู้ จะมาเป็นตุ๊ดสักที
โชว์จากตระกูลตั๊ดสู้ฟุดค่ะ พี่ลงพี่ลงติดติงอะไรไหมคะ ขอบคุณทุกคนค่ะ ขอบคุณค่ะ แหมมากันครบแล้วเหลือ BamBam เบบี้อยู่ก่อนนะคะลูก คุณผู้ชมคะ น้องสองคนนี้อยากให้จับตา ครั้งหนึ่งอมิตาทาทายังเคยประกวดสยามกลการอะไรของหล่อนตอนหล่อนเด็ก ๆ ใช่ไหมคะ แล้วภาพของหล่อนนั้นก็ยังโด่งดังทุกวันนี้ น้องสองคนนี้ไม่ใช่เด็กที่เดินมาแล้วตกมาเต้นเฉยๆ เป็นเด็กที่ได้รับรางวัลชนะอะไรนะคะลูก
Rain Dance Mill Dancing Contest ค่ะ
ยาวละ ประเด็นคือ Rain Dance Mill Dancing Contest ค่ะ อนาคตนะเมืองไทยอาจจะมี Rain ก็ได้ แล้วหล่อนจะเป็นอะไร เขาเป็น Rain แล้วหล่อนเป็นอะไร เยาวชนของชาติขอบคุณแบมกับเบบี้ค่ะขอบคุณค่ะ ลูกเล็กเด็กแดงกันตุ๊บกันให้หมด